ความของคุณแม่ทนายกฤษณะศรีบุญพิมพ์สวยเมื่อคืนนี้ไปยื่นหนังสือถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมค่ะผ่านทางเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมว่าที่ร้อยตรีธนกฤตจิตอารีรัตน์ โดยทาง ว่าที่ร้อยตรีธนกฤตจิตอารีรัตน์นะคะก็ได้รับหนังสือนะคะแล้วก็พูดถึงขั้นตอนต่างๆว่าจากนี้ไปจะทำอะไรได้บ้างทีนี้ถ้าไปดูเนื้อหาในหนังสือค่ะก็คือมีการขอให้ดำเนินการให้ทางกระทรวงยุติธรรมตรวจพิสูจน์ศพหรือขอดูภาพถ่ายจากนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ เพื่อวินิจฉัยถึงสาเหตุการเสียชีวิตของคุณแตงโมว่าเกิดจากการประมาทหรือเกิดจากการกระทำโดยเจตนาเนื่องจากตายผิดธรรมชาติ ด้วยเหตุผลดังนี้เนื่องจากทางครอบครัวเคลือบแคลงสงสัยการตายว่าเกิดจากเจตนาของผู้ต้องหาหรือบุคคลอื่นที่เกี่ยวข้องหรือไม่ หลังจากที่ยื่นหนังสือแล้วทนายกฤษณะก็บอกว่าวันนี้มายื่นหนังสือเพื่อขอให้มีการผ่าชันสูตรศพคุณแตงโมเป็นรอบที่สองหลังจากที่คุณแม่คาใจซึ่งทางเลขารัฐมนตรียุติธรรมก็แนะนำในข้อกฎหมายที่เป็นประโยชน์ก็ทำให้ตัวทนายรู้สึกสบายใจมากขึ้น นอกจากนี้ทนายของคุณแม่ยังบอกด้วยนะคะว่าคุณแม่ยังยืนยันคำเดิมไม่มีการเปลี่ยนทนายความและตอนนี้ก็ไม่กังวลใจอะไรแล้วให้เดินหน้าชันสูตรศพ เพื่อให้หายสงสัยเรามีเสียงของทนายกฤษณะค่ะ
ได้ชี้ประเด็นต่างๆให้รับฟังแล้วก็อธิบาย ในข้อกฎหมายต่างๆให้กับทางทนายความได้รับทราบและก็ได้แนะนำว่าประเด็นไหนที่สงสัยนะครับก็ให้ทำหนังสือเพิ่มเติมเข้ามานะครับก็รู้สึกสบายใจนะครับแล้วก็จะนำข้อมูลต่างๆเนี่ยนำเสนอให้กับประชาชนทั่วไปได้รับทราบอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ผมกับทนายเดชาก็ยังจะเดินหน้าต่อไปตั้งแต่คุยกับคุณแม่นะครับคุณแม่ก็ยังยืนยันว่าคุณแม่ไม่เปลี่ยนใจนะครับยังคงยืนยันคำเดิม แต่ถ้าเกิดว่าคุณแม่คุณแม่เองนะครับก็ก็ก็ไม่ได้กังวลใจอะไรแล้วตอนนี้ก็คือมีทีมทนายที่ให้คำแนะนำนะครับคุณแม่ก็เริ่มเข้าใจ
เนี่ยนะครับก็คือเมื่อคืนนี้หลังจากที่เสร็จงานของคุณแตงโมนะฮะประมาณสักสองทุ่มครึ่งเกือบสามทุ่มนะครับ แกไปเลย นะฮะไปพบกับทางท่านธนกฤตนะฮะเนี่ยครับท่านเลขา
อืม
ไปถึงแล้วไปยื่นเลย
ค่ะ
ตอนแรกเนี่ย บอกว่าจะยื่นวันนี้แต่ว่าคือไปยื่นก่อน
อืม
นะครับเพราะวันนี้เนี่ยพอดีเดี๋ยวต้องไปที่ทางนิติเวชของโรงพยาบาลตำรวจ ก็เลยต้องมายื่นอันนี้ก่อนคือยื่นแบบเร่งด่วนนะฮะ เนี่ยครับโดยที่อาจารย์เดชาเนี่ยนะครับรวมถึงทางฝั่งของทนายแม่คือทนายกฤษณะเนี่ย มีคนร่างทั้งหมด
อืม
นะฮะแล้วก็ไปยื่นหลายปมฮะหลายจุดที่ทางทนายแม่เนี่ยพยายามจะชี้ให้เห็นว่า มีตรงส่วนไหนบ้างที่เขาสงสัย
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นแผลที่ศีรษะเรื่องของฟัน
อืม
นะฮะ
เบ้าตา
อ่าแล้วมีเรื่องของถุงน่องด้วยนะ
ค่ะ
อ่าไปถึงตรงนั้นเลยนะคือไอ้ตรงนี้เราก็ไม่เคยได้ข้อมูลมาก่อนนะ
อืม
อืมจริงๆมันจะมีเสียงนะที่เขาคุยกันนะเราเอามาฟังได้ไหม อืมถ้าที่ผมเปิดฟังอยู่นะมีด้วยนะ อ่ะไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปหาดูอีกทีนะฮะว่าเสียงอยู่ตรงไหน
ขณะที่ทางว่าที่ร้อยตรีธนกฤตก็บอกว่าหลังจากนี้ทางสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรมก็ต้องไปพิสูจน์ทราบศพของคุณแตงโมและต้องมีการตรวจสอบว่ามีปัญหาอะไรบ้างที่ให้ตรวจพิสูจน์เราจะทำตามคำร้องขอของคุณแม่เพื่อค้นหาความจริงให้ปรากฏตามที่คุณแม่คาใจ หากคุณแม่สงสัยในประเด็นไหนเพิ่มก็ให้ทำหนังสือเพิ่มเติมมาได้ และได้บอกด้วยว่าวันที่มีการผ่าชันสูตรได้มีการเชิญแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์มาร่วมในการสังเกตการด้วยแต่ไม่สามารถจะร่วมในการผ่าชันสูตรได้ อย่างไรก็ตามทีมผ่าชันสูตรของกระทรวงยุติธรรมจะมีแพทย์จากโรงพยาบาลรามาโรงพยาบาลจุฬาและโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติร่วมด้วยค่ะ
เรื่องหลักๆก็คือเรื่องของการตรวจพิสูจน์ทราบเรื่องของ ศพน้องแตงโมนะครับว่า เป็น ปัญหาอย่างไรบ้างในเรื่องของการต้องให้ตรวจพิสูจน์ศพอีกครั้งหนึ่งซึ่งเราก็จะได้ดำเนินการตามการร้องขอของ คุณแม่น้องแตงโมนะครับเพื่อ หาความจริงนะครับแล้วก็ทำเรื่องที่ตัวคุณแม่เองครอบครัว หรือในบางมุมที่ประชาชนให้ความสนใจและสงสัย นะครับเราก็จะทำความจริงให้ปรากฏการตรวจพิสูจน์ศพเนี่ยมันจะต้องรวมไปจนถึงเรื่องของ วัตถุพยานอย่างอื่นเช่นเรื่องของเรือที่ทางสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ก็คงจะต้อง ลงพื้นที่เพื่อตรวจหา ดี เอ็น เอ ด้วย
ขณะที่ทาง